สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวงานอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นงานพลอยให้ดูกันนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมงานทองเหลืองทองเหลืองชุบโครเมียมนะคะ ไม่ลอกไม่ดำอยู่ได้เป็นปี อันนี้เราใส่กล่องพร้อมส่งให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ด้านในสินค้าจะเป็นยังไงนะคะ แบบนี้ค่ะ อยู่ด้านนอกกล่องนะคะ นี่ดูพลอยกันชัดๆนะคะ ดูลายนะคะ เป็นลายลวดลายกระหนกสวยงาม ด้านหางก็เป็น คล้ายๆพญานาคนะคะ สวยงามงานประณีตมากนะคะ ดูด้านหลังค่ะ ของเราเน้นที่ฝีมือนะคะนำไปให้ผู้รับเทศกาลปีใหม่นะคะ เป็นที่ระลึกก็ดูมีคุณค่านะคะ มีความหมาย โอเค สนใจก็ติดต่อเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก สี่ สาม แปด แปด เจ็ด ได้นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ